เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แฟนเชลซีดีใจกันจนเหนื่อยหอบหลังจากเปิดบ้านถล่มทีมบ๊วยอย่างนอริชซิตี้ไป7-0แม้ว่าก่อนเกมจะเป็นเกมที่คาดการณ์กันอยู่แล้วว่าทัพสิงห์บลูคงจะเก็บชัยได้ไม่ยากแต่ก็คงจะไม่มีใครคาดคิดว่าเกมนี้ฝั่งเจ้าบ้านจะถล่มคู่แข่งไป7-0เพราะว่านี่เป็นเกมที่เชลซีจะต้องขาด2กองหน้าคนสำคัญทั้งติโมแวร์เนอร์และโรเมลูลูกากูแต่กลับกลายเป็นว่าแม้จะไม่มีกองหน้าก็ไม่ได้ลดทอนความโหดร้ายของเชลซีลงเลยจนสุดท้ายนะครับก็ถล่มนอริชไปแบบขาดลอยซึ่งเกมนี้มีประเด็นอะไรกันบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรียวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับสำหรับรูปเกมคู่นี้หากจะบอกว่าเป็นบอลคนละชั้นก็คงจะไม่เกินเลยนะเพราะเจ้าบ้านอย่างเชลซีเหนือกว่าแบบทุกกระบวนท่าไม่ว่าจะเป็นการครองบอลที่มากกว่าการเข้าทำก็กดดันเกมรับคู่แข่งได้ตลอดซึ่งแม้ว่าเกมนี้ฝั่งนอริชจะไม่ได้ถอยลงมาตั้งรับต่ำและก็พยายามเปิดเกมรุกสู้บ้างแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าด้วยความแตกต่างของคุณภาพนักเตะทำให้พวกเขาไม่สามารถสร้างความอันตรายต่อเกมรับทัพสิงห์บลูได้สักเท่าไหร่ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าการพยายามจะเปิดเกมสู้ไปเข้าทางฝั่งเชลซีซะด้วยซ้ำไม่เพียงเท่านั้นนะครับการโดนเมสันเมาท์ยิงขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 8 มันส่งผลให้เชลซีเล่นได้ง่ายขึ้นมากเพราะหลังจากนั้นนะครับนอริชต้องพยายามเปิดเกมรุกเพื่อทวงประตูคืนทำให้ฝั่งเจ้าบ้านมีพื้นที่ได้เล่นค่อนข้างเยอะเราจะเห็นได้ว่าหลายประตูที่เชลซียิงได้ในเกมนี้เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของนักเตะนอริชที่เสียบอลในแดนกลางจนเปิดโอกาสให้ทัพสิงห์บลูฉกฉวยโอกาสเล่นงานในจุดนี้มิหนำซ้ำนะครับในช่วงครึ่งหลังของทางฝั่งนอริชเองยังมีความผิดพลาดเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นจังหวะเข้าทำประตูตัวเองครับแม็กแอรอนและการทำฟาวล์หนักของเบนกิฟสันจนกระทั่งโดน2ใบเหลืองถูกไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ 65 จนท้ายที่สุดนะครับก็โดนเชลซีถล่มไปแบบขาดลอยถึง7-0โดยตลอดทั้งเกมนะครับเชลซีครองบอลไปถึง 62% ในส่วนของการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำก็มีโอกาสยิงไป 23 ครั้งเข้ากรอบไป 13 รอบในขณะที่ฝั่งนอริชตลอดทั้งเกมนะครับมีโอกาสยิงไปเพียง 3 ครั้งยิงไปตรงกรอบเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเรียกได้ว่าเกมนี้นายด่านอย่างเอดูอาร์เมนดี้แทบจะไม่มีอะไรให้ทำตลอด 90 นาทีด้วยฟอร์มที่ถล่มคู่แข่งแบบยับเยินขนาดนี้คงจะสามารถตอบคำถามถึงความสงสัยจากช่วงก่อนเกมนี้ได้ในวันที่ขาด 2 กองหน้าธรรมชาติทั้งติโมแวร์เนอร์และโรเมลูลูกากูจะส่งผลเสียต่อทีมมากน้อยขนาดไหนเกมนี้โทมัสทูเคิลแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีวิธีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรเพราะมันถูกทดแทนด้วยแท็กติกและวิธีการที่ทำให้นักเตะเชลซีเล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจไม่ว่าจะเป็น 3 แนวรุกอย่างคัลลัมฮัสซันโอดอยไคฮาแวตและเมสันเมาส์ที่ประสานงานกันได้อย่างลงตัวซึ่งการเติมเกมของวิงแบ็กทั้งสองฝั่งก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถยิงประตูได้ทั้งสองคนไม่เพียงเท่านั้นครับสองกองกลางอย่างมาเตโอโควาซิชและจอร์จินโญ่ยังสร้างสรรค์เกมได้อย่างเนียนตาและก็สามารถทำแอสซิสต์กันได้ทั้งสองคนสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเชลซีภายใต้น้ำมือของโทมัสทูเคิลมีแท็กติกที่ค่อนข้างจะหลากหลายสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้และมันก็เป็นการตอกย้ำว่าการมีระบบทีมที่ดีส่งผลให้นักเตะสามารถทดแทนกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นักเตะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คงจะเป็นเมสันเมาส์ที่เราต้องยกให้เขาเป็น Man of the Match ในเกมนี้หลังเจ้าตัวสามารถซัดแฮตทริกได้แถมยังทำแอสซิสต์ได้อีกหนึ่งรอบนับว่าเป็นเกมที่ฟอร์มของเขาระดับ masterpiece เลยก็ว่าได้ประตูแรกที่ยิงได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้จากจังหวะยิงใกล้บริเวณหน้ากรอบเขตโทษได้คมสุดๆส่วนดอกที่2แม้ว่าเจ้าตัวจะยิงจุดโทษไม่เข้าในครั้งแรกแต่ด้วยความผิดพลาดของทีมครูที่ออกมาจากเส้นประตูก่อนทำให้เมาส์มีโอกาสได้แก้ตัวอีกครั้ง ซึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมคือเจ้าตัวยังมั่นใจและกล้าจะยิงอีกรอบทั้งที่เพิ่งจะยิงพลาดไปจนสุดท้ายในการยิงครั้งที่ 2 เจ้าตัวก็สามารถเจาะเข้าไปจนได้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับน้องเมาไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่การยิงประตูเท่านั้นนะครับแต่ตลอดทั้งเกมพี่แกยังสามารถสร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมและการมีส่วนร่วมกับเกมที่พี่แกมีบทบาทในเกมรุกอยู่ตลอดด้วยฟอร์มในเกมนี้และรวมไปถึงเกมที่ผ่านๆมานะครับคงจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเมสันเมาท์ได้ก้าวผ่านคำว่าดาวรุ่งไปเรียบร้อย และในวันนี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญที่เชลซีจะขาดไปไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับเป็นเรื่องที่แปลก และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเท่าไหร่ครับคือ 6 จาก 7 ประตูที่เชลซียิงได้ในเกมนี้ เกิดขึ้นจากนักเตะอังกฤษทั้งหมด โดยได้จากเมสันเมาท์ฮัสซันโอดอย เบนชิเวล ริสเจมส์ซึ่งหากจะคิดแบบติดตลกนะครับประตูที่นอริชทำเข้าประตูตัวเองนั้น ก็มาจากนักเตะอังกฤษอย่างแม็กซ์อารอนซะด้วยซ้ำไปในเกมนี้ก็ต้องบอกว่านักเตะอังกฤษของเชลซีทำผลงานได้ดีมาก ซึ่งนอกจากเมสันเมาท์อีกคนที่ต้องปรบมือให้กับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขานั่นคือคาลัมฮัสซันโอดอยที่สร้างสรรค์เกมริมเส้นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจใช้ความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวเล่นงานเกมรับนอริชซะจนหัวหมุนซึ่งประตูที่เจ้าตัวยิงได้ในเกมนี้นะครับก็มาจากจังหวะใช้ความเร็วฉีกกองหลังคู่แข่งเข้าไปยิงประตูไม่เพียงเท่านั้นประตูที่ฝั่งนอริชทำเข้าประตูตัวเอง มันก็มาจากลูกเปิดของเขานี่แหละ ทางด้าน2วิงแบ็กอังกฤษอย่างเบนชีเวลและริสเจมส์ก็ทำผลงานได้ดีมากการเติมเกมรุกแต่ละครั้งสามารถกดดันเกมรับคู่แข่งได้ตลอด ซึ่ง2ประตูที่ทั้งคู่ยิงได้ก็สวยๆทั้งนั้นครับประตูของริสเจมส์ก็ได้มาจากการวิ่งเติมเกมเข้าไปในกรอบเขตโทษส่วนประตูของเบนชีเวลก็เป็นการหาโอกาสเติมเกมรุกจนมีโอกาสได้สับไกยิงด้วยซ้ายเข้าไป ซึ่งมันเป็นการยิงประตูในลีก3เกมติดต่อกันแล้วด้วยผลงานของ4แข้งชาวอังกฤษในเกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เป็นของพวกเขาจริงๆ อย่างไรก็ดีแม้ว่าเกมนี้ดูจะเป็นเกมง่ายที่เชลซีสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างสบายๆแต่ทว่าสิ่งที่ได้เห็นจากเกมนี้เป็นนักเตะในทีมของพวกเขานะครับเปรียบไปด้วยคุณภาพคับแก้ว ตัวจริงกับตัวสำรองฝีเท้าไม่หนีกันมาก ไม่ว่านักเตะตำแหน่งไหนจะมีอาการบาดเจ็บ หรือต้องการจะพักนักเตะบางคนก็สามารถทำได้เพราะว่ายังมีนักเตะที่สามารถทดแทนกันได้โดยที่ไม่ได้ลดทอนศักยภาพของทีมลงมาสักเท่าไหร่ซึ่งในเกมนี้นะครับที่ขาดลูกากูแวร์เนอร์พูลิซิตและกองเต้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับทีมเลยแม้แต่น้อย พร้อมจะทดแทนกันได้ทุกตำแหน่ง และในท้ายที่สุดนี้นะครับด้วยฟอร์มของทัพสิงห์บลูที่โหดจัดเบอร์นี้คงต้องยกให้พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์อย่างน้อยๆน่าจะได้ลุ้นแชมป์ไปยาวๆแต่สุดท้ายแล้วนะครับเชลซีจะสามารถไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้หรือไม่คงต้องติดตามนู่นเลยครับพฤษภาคมรู้แน่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ